สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะ คืนนี้ก็ดูวิวกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้นะคะตัวเขานะคะ ตัดจบคุณไปแล้วหรือยัง move on ไปแล้วหรือยัง เดี๋ยวดูพลังงานของเขาก่อนนะ ขอพลังงานของเขาหน่อยค่ะ พลังงานของเขานะคะเป็นอะไรเนี่ย Ten of Cup นะคะโอ้พลังงานดีมาก มีความรักมีความสุขนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับคนที่เขารัก คนที่เขาเลือกชีวิตดูมีความหวังเป็นอิสระนะคะ เป็นไพ่ราศีกุมนะไพ่ใบนี้นะไพ่ The Star มีความหวังมาก ๆ เลยในชีวิตนะคะ กับสิ่งที่เขาได้มานะคะ มีคุณค่า ทรงคุณค่าทรงพลัง ถ้าเขาเนี่ยมีครอบครัวไปเลือกคนอื่นแล้วเนี่ย ดูเหมือนเขาแค่เปิดมาสามไพ่สามใบก็ดูเหมือนเขาจะ move on ไปแล้วนะ <laughs> แต่ครั้นี้เรามาดูกันจริง ๆ ว่า ไอ้ที่เขาแสดงออกหรือพลังงานที่เขาเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย มันเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริงไหม หรือเขาแค่เสแสร้งแกล้งทำต่อหน้าคนอื่น หรือยังไงนะคะอ่ะขอดูหน่อยพลังงานของเขา ขออีกสองใบพลังงานของเขาที่จริง ๆ เลย จริง ๆ แล้วเนี่ยพลังงานของเขามีความลังเลใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ มีความลังเลใจนะคะ สับสนอยู่บนพื้นฐานของความสุขนั้น ความหวังอันมีค่าของเขานะคะ แต่จริง ๆ แล้วในใจนะคะ ตัวเขาเนี่ยเหมือนกับยังรู้สึกว่าเขาเนี่ยยังต้องการอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรบางอย่างที่เคยเข้าออกในชีวิตอะที่เขายังตัดสินใจไม่ได้ มันยังมีความสับสนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่คราวนี้เราจะมาดูว่าแล้วตัวคุณล่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงในตอนนี้ เพราะพลังงานของเขาดูแฮปปี้มีความสุขมีความหวังอะแล้วตัวคุณล่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้คะเขา move on ไปแล้วหรือยัง โอ้โหสามดาบ เขารู้สึกว่าตัวเขาอะทำให้คุณบาดเจ็บหรือเขาเจ็บจากคุณหรือเปล่านะคะ เป็นไพ่สามดาบนะ ในกรณีที่คุณไปมีคนอื่น คุณเลือกคนอื่น ตอนนี้ตัวเขาก็เหมือนกับไปเจอคนใหม่เหมือนกัน แล้วก็ทำให้เขาได้มีความหวัง แต่ถามว่าเขายังลังเลที่จะไปจากชีวิตคุณไหม หรือว่าลังเลที่จะออกไปจากชีวิตคุณเลยหรือเปล่า หรือว่าลังเลที่จะผลักดันคุณออกไปเนี่ยเขาก็ยังลังเลอยู่นะคะ แต่เขาแค่มีความสุขกับสิ่งที่เขาอยู่ตรงหน้า แล้วก็ทำให้ชีวิตดูเหมือนมีความหวัง มีความรู้สึกดีๆ ดูมีคุณค่าอะไรเงี้ย เหมือนเจอของที่หาย เหมือนเจอสิ่งที่หายไปจากชีวิต แต่ว่าภายในใจลึกๆที่เขามีความรู้สึกกับคุณเนี่ยก็คือ คุณทำให้เขาเจ็บอ่ะ คุณทำให้เขาอกหักนะคะ เขารู้สึกอกหักผิดหวังกับคุณ หรือเขารู้ได้ว่าคุณอกหักผิดหวังจากเขาหรือเปล่า ไพ่พลังงานของเขาที่รู้สึกถึงคุณเนี่ย เขานะคะ มีพลังงาน เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ย มันเป็น friend zone กันไปแล้วเนาะ หรือเคยเป็นมายังไงก็เป็นมาอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เขาเคยเป็นแค่ friend zone กับคุณแล้วนะตอนนี้ก็คือเขาก็ให้ได้แค่นั้นหรือเปล่า เขามีความลับที่อยู่ในใจที่ไม่ได้บอกคุณเนาะ เป็นความลับที่เขาไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้นะคะ เป็นความลับที่อยู่ในใจนะ เออ เพลงของพี่ฮิวโก้อยู่แล้วนะ อ่ะ มันมีอะไรลับๆ หรือซ่อนเร้นลึกๆแล้วเนี่ย มันมีอะไรลับๆซ่อนเร้นที่เขาเองก็หาคำตอบไม่ได้ เกี่ยวกับคุณ ถ้าคิดว่าเป็นแค่เพื่อนทำไมเอ๊ะ ถึงมีความรู้สึกขนาดนี้ทำไมเอ๊ะ ถึงเจ็บปวดขนาดนี้ แต่จะให้รักไหมไม่คิดจะรัก เหมือนเขาปฏิเสธความรักที่จะมีกับคุณ หรือปฏิเสธ ในความรู้สึกของตัวเองที่จะมีให้กับคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รักคุณ เขารักคนอื่น เขามีความสุขกับคนอื่น แล้วทำไมเขาต้องอกหักกับคุณด้วยอ่ะ เออทำไมเขาถึงรู้สึกผิด รู้สึกว่าผิดหวังเสียใจกับการที่ได้เป็นแค่เพื่อนกับคุณอะไรเงี้ย ทั้งที่เขาก็ไม่ได้อยากให้สถานะอะไรกับคุณ แล้วเขาไปให้สถานะคนอื่นหรือว่าไปให้ความรู้สึกดีๆกับคนอื่น เออ มันเป็นความลับที่เขายังค้นหาไม่เจอนะคะ คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้เชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่เป็น soulmate หรือคุณมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เขายังรู้สึกว่าเขายังหาคำตอบไม่เจอ เนี่ยยังหาคำตอบไม่เจอ แต่ก็ยังต้องการหาคำตอบอยู่ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้พลังงานของเขาที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือพลังงานก่อนหน้าที่เขาเนี่ยมีความลังเลใจในการที่จะคิดที่จะเลือกที่จะออก หรือเลือกที่จะไปหรือเลือกที่จะผลักออกไปเนี่ยมันยังเกิดความลังเลอยู่ เขาก็อยาก move on ไปข้างหน้านะ แต่ว่าเขาเองก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ไม่น้อยอะยังรู้สึกถึงคุณอยู่เลยอะแต่ความสุขที่อยู่ตรงหน้า หรือชีวิตที่เป็นอยู่ก็ดูมีคุณค่าเหลือเกินนะ คนที่เข้ามาหรือคนที่เขาเลือก ก็ทำให้ชีวิตดูเหมือนจะดูมีเป้าหมายนะคะ แต่ทำไมเอ๊ะ กับคุณเนี่ยมันถึงตัดไม่ขาดแล้วทำไมยังรู้สึกเจ็บแปลกๆอะไรเงี้ย รู้สึกแปลกในใจนะคะ ถามว่าเขาตัดคุณได้ไหม เขาก็ยังตัดคุณไม่ได้หรอก ดูแล้วอะแต่เขาก็เหมือนพยายามอยู่กับความเป็นจริงตรงหน้า แล้วก็ enjoy กับมันอยู่นะคะ ยังมองไม่เห็นความทุกข์ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ที่มีอะนะ มันยังมีความสุขมันอยู่ดู enjoy ดู fulfill ไปหมดเลย แต่ความ fulfill นั้นก็ยังมีความรู้สึกนึกถึงคุณอยู่อะมันก็เป็นสิ่งที่เขา ถามตัวเองคุยกับตัวเองนะคะ มีข้อความในใจหรือบางครั้งเขาก็อาจจะวนกลับไปดูบทสนทนาที่มีกับคุณอยู่ว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นนะอ่ะคราวนี้เข้าเรื่องเลย เขา move on จากคุณไปแล้วหรือยัง เขาตัดใจหรือว่า move on จากคุณไปแล้วหรือยัง บอกไม่ได้เห็นไหม ตัวเขาก็ยังบอกตัวเองไม่ได้เลย ไพ่ The Moon คิดว่าคนคนนี้คิดถึง นึกถึง รู้สึกถึง โดยเฉพาะในช่วงวันพระจันทร์เต็มดวง คนคนนี้จะมีอาการหรือรู้สึกถึงคุณแปลกๆ วันพระวันพระใหญ่อย่างเงี้ยมาแล้ว <laughs> คุณเป็นผีหรือเปล่า <laughs> ตามหลอกหลอนเขาอยู่ เออ เขาพยายามจะไปใช้ชีวิตของเขาแล้วนะ แต่เขายังนึกถึงคุณอะเนี่ย คุณเป็นเหมือนแม่มดที่ขี่ไม้กวาดมาเคาะกระจกข้างห้องเขาอยู่เลย เขาดูหลอนๆนะเกี่ยวกับคุณอะถามว่าเขาตัดอกตัดใจจากคุณหรือยังไม่เลยนะคะ มันยังเป็นเชิงที่เขายังคิดอยู่ว่า แล้วถ้าจัดการถ้าความเจ็บปวดตรงนี้มันยังไม่หายไป แล้วจะจัดการยังไง บางครั้งคิดถึงนึกถึงรู้สึกถึง เนี่ย อย่างวันเนี้ย วันที่พระจันทร์เต็มดวงอย่างเงี้ย คือตัวเขาอะก็จะคิดถึงคุณแบบ ไม่ใช่วันนี้นะหมายถึงว่า ที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย คือเขาก็จะคิดถึงแล้วก็นึกถึงโอกาสที่เคยมีกับคุณหรือว่าเขาคิดใจอ่อนหรือคิด จากที่คิดว่าคุณคงไม่ใช่ คือคุณอาจจะไม่ได้ตรงสเปคเขาไหม หรือว่าคุณกับเขาเคยเป็นแค่เพื่อนกัน มันก็เลยเหมือนกับว่า อย่าคิดไปไกลกว่านั้นอะไรประมาณนี้เขาเหมือนดึงตัวเองเอาไว้ ว่าไม่ให้คิดไปไกลกับคุณมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เออแต่พอถึงช่วงเวลาหนึ่งเขากลับคิดถึงคุณแปลกๆ แล้วก็หาคำตอบไม่ได้ คิดถึงนึกถึง แล้วก็รู้สึกอกหัก ทั้งที่ก็ยังไม่เคยเริ่มรักหรือว่าเริ่มมีความสัมพันธ์กันด้วยซ้ำประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ ก็ยังอยากให้โอกาส อยากลองขยับเข้ามาใกล้ดูซิว่ามันคืออะไร ในเรื่องของความรู้สึกนี้ที่มีให้กับคุณอะไรเงี้ย อาจจะเคยปฏิเสธคุณไปแล้วว่าเออไม่ได้รักไม่ได้ชอบ ไม่ใช่สเปค พ่อแม่ไม่ให้คบอะไรอย่างเงี้ย สังคมเป็นไปด้วยกันไม่ได้หรอก แตกต่างกันมากเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ยังแบบยังตัดไม่ขาดเห็นไหม พยายามแล้วพยายามตัดแต่ตัดไม่ขาด ไม่ว่าจะไปทำอะไรแล้วก็แล้ว ไปแต่งงานไปมีลูกมีเต้ามีอะไรก็ยังตัดคุณไม่ขาดนะคะ ก็พูดง่ายๆตรงๆว่าคนคนนี้ยังไม่ได้ตัดอะไรจากคุณเลยค่ะอ่ะตัดคุณไม่ขาดค่ะ ตัดไม่ขาดแล้วยังไงต่อคะตัดไม่ขาดแต่ไปมีคนอื่นมันก็ไร้ซึ่งประโยชน์ไหมคะแม่หมอ เออใช่ค่ะ แต่เราก็มาดูไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ถ้าคือจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลย ถ้าคุณโอเค คุณตัดเขาได้ คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองก็อยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีเขาก็ได้ แต่ถ้าคุณนะคะ โอ้อยู่ไม่ได้ เป็นเหมือนกันกับเขาเลย อันนี้ก็ค่อยๆตัดสินใจนะ <laughs> เชียร์อยู่นะนะคะ เชียร์อยู่นะนะคะอ่ะ แล้วเขามีแผนอะไรต่อไปหลังจากนี้ โอ้ย ไม่มีแผนอะไร แต่จะกลับมานั่งพิจารณาความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคุณ แล้วก็จะต้องมายอมรับกับตัวเองแล้วล่ะว่า ตัวเขาเนี่ยรักคุณ แต่เป็นความรักที่มันหยิ่งผยอง เป็นความรักที่ไม่ได้อยากจะให้ ไม่ได้อยากจะเปย์ไม่ได้อยากจะแสดงออกอะไรนะคะ แต่อาจจะมีหลาย ๆ ครั้งที่เขาอาจจะมีการกระทำอะไรบางอย่างที่เขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไปได้ยังไง หรือทำเพื่อคุณได้ยังไง หรืออยากทำเพื่อคุณอะไรประมาณนี้แต่ให้บอกว่ารักไหมก็ไม่ปฏิเสธตลอดนะคะ ทุกข้อกล่าวหา <laughs> อยากจะลองมาเอาใจใส่ดูว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยสรุปมันคืออะไร มันเป็นความรักไหมอะไรเงี้ย ก็อยากจะละเอียดละเมียดละไมกับความรู้สึกของตัวเองแล้วแหละ ก็หนึ่งคนคนนี้ในเลเวลถัดไปคือเขาจะเริ่มยอมรับกับตัวเองว่าเขารักคุณพอหลังจากที่เขาเปิดใจแล้วเขายอมรับว่าเขารักคุณอะ step ถัดไปเขาจะเริ่มมองอะไรที่มันชัดเจนขึ้น เปิดใจมากขึ้น แล้วมันจะเห็นรายละเอียดที่เขาเคยมีกับคุณ หรือทำกับคุณ หรือสิ่งที่คุณเคยทำกับเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่เอื้ออาทรอะพอเปิดใจปุ๊บอะความรู้สึกที่แบบ การค้นหาสิ่งที่ตัวเองเคยชอบหรือเคยทำอะมันก็เหมือนกับแบบได้ทำมันแล้วอะไรเงี้ย เหมือนมันเป็น คุณจะทำให้เขา มันมีคำว่าเดจาวู สิ่งที่เขาเคยเดจาวูอะไรบางอย่าง แล้วพอมีคุณเข้ามาแล้วพอเขาเปิดใจอ่ะ มันเหมือนกับมันแวบขึ้นมา ปิ๊งแวบขึ้นมาว่า เออ เออ แบบนี้ไง ความรู้สึกอย่างนี้ไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนระลึกชาติได้อ่ะ มันออกแนวเนื้อคู่ soulmate เนาะ มันเหมือนแนวแบบเฮ้ยเพิ่งระลึกได้จำได้ว่าคนนี้เป็นเนื้อคู่เราอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย มันจะผูกมัดกันไปเรื่อยๆ แล้วมันเหมือนกับจะจำกันได้เรื่อยๆนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันกับคนคนนี้ที่เขาจะมีแผนน่ะ เป็นแผนที่มาเกี่ยวกับคุณหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนเขาจะเหมือนจดจำอะไรได้ว่า คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นเนื้อคู่ soulmate กันมาก่อน เคยแต่งงานกันมาก่อน เป็นคู่ที่รักกันมาก่อน มันเหมือนกับจะเหมือนระลึกชาติได้เนาะ มันออกแนวระลึกชาตินะ ดูฟังดูลึกลับซับซ้อนน่ากลัวจังเลย ดู <laughs> เออ มันฟังดูแบบแปลกๆอ่ะ แต่ว่าแผนที่เขาคิดเอาไว้อะถ้าอยู่ในโลกของความเป็นจริงก็คือ เขาจะยอมรับกับตัวเองมากขึ้น เห็นอกเห็นใจคุณมากขึ้น เปิดใจให้อภัย อะไรที่เคยปิดบัง เบียดบัง ไม่ได้ให้โอกาสคุณหรือว่าไม่ได้คิดกับคุณในแง่ที่ดี เขาจะคิดกับคุณในแง่ที่ดีแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นนะคะ อ่ะ ถ้าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้แบบนี้ เขาจะมี action ถัดไปไหมคะ แล้วถ้าเขามีลูกมีเมียอยู่เราจะทำยังไงเนี่ย เขาจะกลับมาให้ความสนใจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำเหมือนกับไปทบทวนดูว่าคุณเคยพูดอะไร คุณเคยทำอะไร คุณเคยมีพฤติกรรมยังไง เคยให้อะไรนะคะ จะเริ่มสนใจในผลงาน สนใจในเรื่องของความรู้สึก ความต้องการครอบครัว หรือสนิทกับคุณมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้ายังพูดยังคุยกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการทำงานร่วมกัน หรือกลับมาอย่างที่บอกคือ จะเริ่ม take action ทำอะไรจริงจังแล้ว เออ ลองดูอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันตกตะกอนในใจนะคะ สิ่งที่เขาทำหรือว่าถ้าคุณเห็นการ take action ของเขาในครั้งถัดไปหรือว่าในเลเวลถัดไป ไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะ เพราะคนคนนี้คิดมาดีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คือเขาจะคิดกับคุณในเชิงที่แบบมีเหตุมีผลน่ะ ค่อยๆเข้าหาอะไรประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ มองดูว่าตัวคนคนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดใจจากคุณ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเนี่ยอาจจะมีการ take action โอเค มันอาจจะไม่ได้ดูหวานแหวว ไม่ได้ดูหวือหวา แต่คุณจะสังเกตได้ว่าเขาจะสนใจคุณมากขึ้น ทำอะไรเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น คุณจะเห็นเป็นรูปธรรม แต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยนะ เพราะไพ่เหรียญขึ้นมาเต็มเลยนะคะ แต่จะช้าหน่อย แต่ให้คุณค่อยๆดูพฤติกรรมเขาไปก็แล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปสำหรับวันนี้คืนนี้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ